สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ช่วงเที่ยงๆครับสิพา เอฟ ซี ครับ ติดตามแนวทางตัวเลขของปู่ห้าเจ็ดแปด ประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ว่าตัวเลขแนวทางกับ ของปู่นะครับใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วนะครับ อาจสิเดินทางไปทิศทางใดนะครับ อ่า เอฟ ซี เข้ามาแล้วครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ ที่สำคัญครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เอฟ ซี สิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เพราะว่าทางช่องไปติดตามกันหลายสำนักนะครับ เวลา อ่าทางช่องเฮาอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ เอฟ ซี ก็สิบ่ได้พลาดข่าวสารนะครับ อ่า ครับสำหรับตัวเลขแนวทาง นะครับ งวดที่แล้วคลิปที่แล้วนะครับ อ่าปู่ ได้ส่งมาให้นะครับ ก็ได้ปล่อยคลิปไปแล้วนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เลขล่างเด้อครับ เอฟ ซี อ่าเดี๋ยวผมสิโซ่ตัวเก่าให้ เอฟ ซี เบิ่ง ครับสิมีการเปลี่ยนแปลงเลขล่าง นะครับ ว่าสิเป็นตัวใดนะครับ เดี๋ยวผมสิโซ่ตัวเก่าให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้เด้อครับ อ่าเดี๋ยวสิโซ่ตัวเลขให้ อ่า เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ผมสิเอาตัวเก่าก่อนนะครับให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับ ว่าเป็นตัวใด สิมีการเปลี่ยนแปลงแบบใดนะครับ อันนี้ครับ เอฟ ซี ครับเป็นงวดที่แล้วเป็นคลิปก่อนเด้อครับเด้อว่าเป็นงวดที่แล้วเป็นคลิป เป็นคลิปที่ทางช่องได้เสนอไปแล้วนะครับ วิ่งบนสี่ครับ อ่า มีหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งห้า นะครับสองตัว แล้วก็ สุดสามตัวครับเก้า หนึ่งสี่แปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้า แล้วก็ล่างวิ่งไปที่ห้าเม็ดเดียว นะครับแล้วก็มีแนวทางอยู่ สามคู่ครับมีสี่ห้า สามห้า สองเก้าครับนี่เป็นคลิป อ่าก่อนนะครับว่าสิมีเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบไหนครับแต่ว่าสำหรับชุดบนนะครับบ่เปลี่ยนแปลงด้วยครับ แต่ว่ามีชุดล่างมีเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับเอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันนะครับว่า ปูเปลี่ยนแปลงตัวใดแน่สำหรับล่างนะครับ อ่าเดี๋ยวมารอเบิ่งนำกัน ครับย้ำว่าเป็นคลิปก่อนด้วยครับสคริปต์ตัวนี้เป็น คลิปก่อนนะครับ อ่าเฮามาติดตามเบิ่งนำกันว่า ไก่โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วปูเปลี่ยนแปลงตัวใดนะครับ นะครับขอบอก เอฟ ซี นะครับขอแจ้ง เอฟ ซี ว่านะครับทางช่องเฮาครับบ่ได้ไปทายถ้ำปูหาเจ็ดแปดนะครับ อ่าเพราะว่าทางปูได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ แล้วก็ปูก็มีติดปัญหาอยู่นะครับตอนนี้บ่ได้เข้าไปทายถ้ำปูเด้อครับ อ่าเดี๋ยวได้เคลียร์กับปูก่อนเฮาก็จังสิได้เข้าไป ทายถ้ำกับปูนะครับว่า ปูสิให้เข้าไปทายถ้ำมือใดนะครับ ช่วงนี้ในวัดปูก็มีงานนะครับได้ยินว่าเป็นบุญนะครับก็เลย ไปทายถ้ำบ่ได้นะครับก็รอนะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ที่ปูส่งมาให้ครับมือนี้ มีเปลี่ยนแปลงแต่ลางเด้อครับ เปลี่ยนแปลงแต่ลางอ่ะ คุณพ่อคุณแม่ครับเตรียมแคปหน้าจอเด้อครับว่าสิเป็นตัวใดแน่ เดี๋ยวผมเสี่ยวของเก่าเปรียบเทียบให้เบิ่งน้ำอีกนะครับ เอฟ ซี อ่ะ
จ้า
ครับ นี่ครับเป็น อ่าตัวเลขแนวทางที่ปูส่งมาให้ใหม่นะครับวิ่งบนนะครับเป็น สี่ กับหนึ่งเด้อครับ เอฟ ซี อ่าคลิปที่แล้ว ปูวิ่งหนึ่งวิ่งสี่เม็ดเดียวครับวันนี้มีหนึ่งมานำ ครับแนวทางนะครับสำหรับสุดบนยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมอยู่นะครับ ปูเด่นไปที่ สี่ ครับแปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า แล้วก็ชุดสามตัวครับปูเด่นไปที่ สี่ หนึ่ง แปดครับปูเด่นไปที่สี่ หนึ่ง แปดนะครับอ่าแล้วก็มีหนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้ายังเป็นตัวเดิม สำหรับล่างนะครับ เอฟ ซี ล่างปูเด่นไปที่สี่ ห้ากับสี่ หกมี มีเพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือเป็นสี่ หกนะครับเดี๋ยวสิเอาสคริปต์เก่าให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเปรียบเทียบกัน ได้เบิ่งนะครับ อ่ามาเบิ่งน้ำกันนะครับ เอฟ ซี นี่ครับนี่เป็นตัวเก่าเด้อครับ เอฟ ซี ครับนี่เป็นตัวเก่านะครับ ก็คือสิชัดเจนกันอยู่นะครับตอนนี้ทายถ้ำอยู่ อ่าบ้านคุณพ่อแกนพ่อแกนยังมามานะครับรอ พ่อแกนเพิ่นไปธุระอยู่นะครับ มีเพิ่มเติมเข้ามาครับเป็น นี่ครับตัวเก่าเป็นสี่ห้าเพิ่มเติมเข้ามาเป็นสี่หก สามห้ากับสองเก้าปูก็ว่าบ่ได้ถิ่มนะครับนี่เป็นคลิปก่อนเด้อครับ อ่ายังเป็นตัวเก่าตัวเดิมเพียงเพิ่มเติมมาเป็นสี่หกนะครับ เอฟ ซี คลิปใหม่นี่เป็นสี่หกนะครับอ่าล่มจักหน่อยนะครับพี่น้อง เอาครับนี่ครับ
ลืมนัดเพิ่น
อ่า สี่ห้าสามห้าสองเก้าครับ นี่เป็นตัวเก่าตัวเดิมด้านขวามือนะครับเป็นตัวเก่า ด้านซ้ายปูก็วิ่งกันยังเป็นตัวเก่าครับวิ่งหาตัวเก่า เพียงแต่ว่าปูเด่นไปสองคู่ครับมีสี่ห้ากับสี่หก แต่ว่าสามห้ากับสองเก้าปูก็บ่ได้ถิ่มเด้อครับ เอฟ ซี เนี่ยครับสองสคริปต์นี่ เอฟ ซี เบิ่งให้ดีนะครับเอาแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกัน นะครับของปูหาเจ็ดแปดประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นะครับฝากตอน เอฟ ซี นะครับ แค่แค่เปลี่ยนแค่ลางนะครับกับว่ามันว่าเปลี่ยนนะครับเพิ่มเข้ามาก็คือ เอาง่ายๆเพิ่มสี่หกเข้ามาแค่นั้นนะครับ เพิ่มสี่หกเข้ามา แต่ว่าสามหากับสองเก่ายังเป็นตัวร่องคือเก่านะครับ ปูบอกมาแบบนั้นนะครับ สำหรับชุดบนยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมเด้อครับ เอฟ ซี ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมดู บ่มีการเปลี่ยนแปลงจังใดนะครับเอาครับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากต้อนกันนะครับ อ่าตอนนี้ทางแอดก็ได้ทายทำอยู่บ้านคุณพ่อแก่นนะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์กันมาหลายนะครับ ว่ามาติดตามมาหลายมือแล้วครับ อ่าคุณพ่อกับบ่ค่อยว่างนะครับ คุณพ่อติดธุระมีงานทั้งอำเภอ นะครับ คุณพ่อมีงานทั้งอำเภอ ก็เลยมือนี้ได้โทษนัดกับคุณพ่อว่าช่วงบ่ายๆคุณพ่อสิมานะครับอ่าก็เลยมาอัดคลิปปู ห้าเจ็ดแปดนะครับเอาติดตามไปนำกัน อ่าครับหวังว่า เอฟ ซี สิแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางปูห้าเจ็ดแปดนะครับ อ่าแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกันสำหรับตัวเลขแนวทางครับ อ่าก็คือทางทางช่องได้แจ้งไปนะครับว่าได้เข้าไปท้ายถ้ำว่าได้ไปสัมภาษณ์ปูนะครับ ปูได้ส่งตัวเลขแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี นะครับ เอาครับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางนะครับ อ่าครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อแก่นนะครับมือนี้นะครับทางช่องได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับบ้านพ่อแก่นเดี๋ยวนี้ล่อ อ่าครับมาล่อคุณพ่ออยู่นะครับ เพราะว่าคุณพ่อไปทำธุระที่อำเภอนะครับ เพราะว่านัดกันช่วงเที่ยงไปหาบ่ายนะครับ อ่ามีงานนะครับงานชุมชนสี่เผ่าของอำเภอสองดาวนะครับคุณพ่อไปซอยการซอยงานหลายมือแล้วนะครับ อ่ากะมาล่อว่า คอมเมนต์มาหลายนะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายว่าอยากให้ติดตามแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนแก่นนะครับมือนี้เดินทางมารอบพ่ออยู่ที่บ้านแล้ว นะครับอีกว่าดมว่านานนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อก็คือสีเดินทางมาถึงนะครับ อ่าครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปูหาเจ็ดแปดแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกันเด้อครับ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เอฟ ซี เฮา กะให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขๆมันๆร่ำรวยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ